เราจะเป็นพลเมืองแห่งโลกอนาคตที่มีการพัฒนาที่ยั่งยืนได้อย่างไรคะ
พลเมืองโลกคือผู้ที่พร้อมจะพัฒนาสังคมให้เกิดความยั่งยืน การศึกษายุคใหม่ต้องสร้างทักษะให้กับวัยเรียนรู้ เพื่อไปสู่การเป็นพลเมืองแห่งโลกอนาคต True Click Life ก้าวสู่อนาคตแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนดุสิตวิทยา มุ่งเน้นเรื่ององค์ความรู้และจิตสำนึกในการพัฒนาสังคมสู่ความยั่งยืน จึงได้เข้าร่วมกับหลักสูตร True Click Life เพื่อร่วมกันพัฒนาศักยภาพให้กับวัยเรียนรู้
โรงเรียนของเราก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนของเราเนี่ยให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืน
เนื้อหาในบทเรียนของ TrueClickLife ภาษาอังกฤษนะคะ ก็ได้มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยเมื่อเขาทราบตรงนี้แล้ว เขาก็จะนำสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัติตน ให้เป็นพลเมืองโลกที่รักสิ่งแวดล้อมมากขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
หลักสูตรเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ ไม่ได้เน้นแค่เพียงในด้านของการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมไปถึงการรับผิดชอบต่อสังคม การสร้างจิตสำนึก การให้เด็กๆ ใช้เทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทันด้วยค่ะ
เราก็มั่นใจในหลักสูตรของ TrueClickLife เนื่องจากสามารถที่จะทำให้เด็กมีความรู้แล้วเนี่ยจะทำให้เด็กๆของเราเนี่ยเติบโตไปเป็นพลเมืองโลก สามารถร่วมกันสร้างสังคมที่ยั่งยืนได้ค่ะ
การศึกษายุคใหม่ต้องสร้างทักษะให้กับวัยเรียนรู้ เพื่อพัฒนาสู่การเป็นพลเมืองแห่งโลกอนาคต วันนี้ได้รับความเชื่อมั่นจากโรงเรียนเอกชนแล้วทั่วประเทศ สนใจเข้าร่วมหลักสูตรดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ trueclicklife.com